เครื่องบินขับไล่ Su-33 Flanker-D เป็นหนึ่งในอากาศยานที่ถือได้ว่ามีความโดดเด่นอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศและกองทัพเรือรัสเซีย รวมถึงเป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะ เครื่องบินรุ่นนี้มีต้นกำเนิดจากเครื่องบินขับไล่ Su-27 ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในช่วงสงครามเย็น แต่สำหรับ Su-33 นั้นเป็นเวอร์ชันที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถขึ้นลงจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินได้ มีการเสริมโครงสร้างล้อระบบร่อนปีกระบบตะขอเกี่ยวเพื่อหยุดเครื่องบินบนดาดฟ้า และที่สำคัญคือยังคงรักษาความสามารถในการรบและความคล่องตัวระดับสูงที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลฟลังเกอร์เอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ จุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนา Su-33 นั้นมาจากความต้องการของสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1980 ที่ต้องการเครื่องบินประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อปกป้องกองเรือและสร้างอำนาจการรบในทะเลลึก ก่อนหน้านั้นโซเวียตยังไม่มีเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างแท้จริง การสร้าง Su-27K หรือที่ต่อมากลายเป็น Su-33 จึงถูกผลักดันอย่างเร่งด่วนเพื่อแข่งขันกับสหรัฐอเมริกาที่มี F-14 Tomcat และ F-A-18 Hornet ประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินในยุคนั้น การออกแบบ Su-33 จึงถูกปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างไปจาก Su-27 พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น การพับปีกเพื่อลดพื้นที่เก็บและการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติการบนเรือ Su-33 ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบซูคอย Sukhoi Design Bureau และบินทดสอบครั้งแรกเมื่อปี 1987 ในชื่อ Su-27K เครื่องบินรุ่นต้นแบบได้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่น่าประทับใจ สามารถขึ้นจากสกีจัมบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินแอดมิรัลคุสเนซอฟได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องยิงแอร์คทาพันเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ความสามารถนี้เป็นผลมาจากแรงขับอันทรงพลังของเครื่องยนต์ AL-31F และการออกแบบปีกขนาดใหญ่ที่ให้แรงยกสูงทำให้ Su-33 สามารถขึ้นบินได้แม้จะมีน้ำหนักบรรทุกมากก็ตาม ในด้านโครงสร้าง Su-33 ได้รับการเสริมความแข็งแรงที่ส่วนลำตัวและช่วงล้อเพื่อรองรับแรงกระแทกจากการลงจอดบนเรือ ซึ่งเป็นการลงแบบหยุดสั้น ด้วยตะขอเกี่ยวสายเคเบิลที่ติดตั้งบนดาดฟ้าเรือ เครื่องบินรุ่นนี้ยังติดตั้งปีกหน้าแบบขนาดเพิ่มเติมที่ส่วนหัวเพื่อเพิ่มการควบคุมและเสถียรภาพในความเร็วต่ำ รวมถึงช่วยในการขึ้นลงบนพื้นที่จำกัด การพับปีกก็เป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะที่จำเป็น โดยปีกของ Su-33 สามารถพับเก็บได้เพื่อลดพื้นที่ใช้สอยบนดาดฟ้าเรือและภายในโรงเก็บ ทำให้สามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากขึ้นในพื้นที่จำกัด สมรรถนะการบินของ Su-33 จัดว่าอยู่ในระดับสูงสุดของเครื่องบินในยุคเดียวกัน ด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า 2 มัคระยะปฏิบัติการไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร และความสามารถในการบินเชิงพลิกแพลง เช่นการร่อนปีกแบบ Cobra Maneuver ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลฟลังเกอร์ทั้งหมดความคล่องตัวระดับนี้ทำให้ Su-33 สามารถเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ในระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันยังสามารถทำภารกิจโจมตีทางพื้นดินและทางทะเลได้ด้วยการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ระบบอาวุธของ Su-33 ถือว่ามีความหลากหลายและครอบคลุมทุกภารกิจ เครื่องบินติดตั้งปืนใหญ่ GSH 30-1 ขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมกระสุนกว่า 150 นัดสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดในด้านขีปนาวุธ Su-33 สามารถใช้งานขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-27 R-73 และ R-77 เพื่อการต่อสู้ในทุกระยะนอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งระเบิดนำวิถี ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน KH-31 KH-41 รวมถึงอาวุธโจมตีทางเรือเพื่อทำลายเรือรบของฝ่ายตรงข้าม ทำให้ Su-33 ไม่เพียงเป็นเครื่องบินขับไล่ป้องกันกองเรือ แต่ยังเป็นกำลังโจมตีที่น่าเกรงขาม ในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Su-33 ใช้เรดาร์ Pulse Doppler ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันและนำวิถีขีปนาวุธไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ช่วยให้เครื่องบินตอบสนองได้อย่างแม่นยำและมีเสถียรภาพสูงแม้ในสภาวะที่ต้องการการควบคุมเชิงพลิกแพลง การเสริมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดในสนามรบสมัยใหม่ การประจำการของ Su-33 เริ่มขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1990 โดยถูกใช้ประจำการกับเรือบรรทุกเครื่องบินแอดมิรัลคุสเนตซอฟของกองทัพเรือรัสเซีย ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของรัสเซียที่สามารถปฏิบัติการกับ Su-33 ได้ Su-33 มีบทบาทสำคัญในการปกป้องกองเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำ รวมถึงเคยมีบทบาทในสงครามซีเรียเมื่อรัสเซียส่งเรือแอดมิรัลคุสเนตซอฟพร้อมฝูง Su-33 ไปปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดินในปี 2016 ถึง 2017 แม้จะมีอุปสรรคในการปฏิบัติการและการสูญเสียบางลำเนื่องจากอุบัติเหตุบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่การปรากฏตัวของ Su-33 ก็แสดงถึงอำนาจทางทหารของรัสเซียได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม Su-33 ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญเนื่องจากการพัฒนาของมันเริ่มขึ้นในช่วงที่โซเวียตกำลังล่มสลาย งบประมาณด้านกลาโหมถูกจำกัดอย่างมาก ทำให้จำนวนการผลิต Su-33 มีเพียงประมาณ 30 ลำเท่านั้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีจำนวนมากกว่าอย่าง F-A-18 ของสหรัฐนอกจากนี้เทคโนโลยีบางอย่างของ Su-33 ก็เริ่มล้าหลังเมื่อเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่ เช่นความสามารถในการใช้ระบบเรดาร์ AESA หรือระบบอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงที่ถูกพัฒนาในยุคต่อมา รัสเซียได้พิจารณาแนวทางที่จะทดแทน Su-33 ด้วยเครื่องบินขับไล่ MiG-29K ที่มีขนาดเล็กกว่าและมีเทคโนโลยีใหม่กว่า รวมถึงประหยัดพื้นที่บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า แต่ Su-33 ก็ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีสมรรถนะการบินดีที่สุดในโลกและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งด้านการออกแบบของสำนักสุคอย ความน่าสนใจอีกอย่างของ Su-33 คือดีไซน์ที่สง่างามและโดดเด่น ด้วยปีกขนาดใหญ่ที่สามารถพับได้ หัวเครื่องที่ยาวและเพรียวโครงสร้างที่ดูดุดันทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ดึงดูดสายตาทั้งนักบินและผู้ที่สนใจด้านการบินอยู่เสมอ เมื่อมองจากมุมมองเชิงเทคนิค Su-33 เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงที่รองรับการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินและความคล่องตัวขั้นสุดที่สืบทอดจาก Su-27 ได้อย่างลงตัว แม้จะมีจำนวนไม่มาก แต่ Su-33 ก็ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นแรกและรุ่นเดียวของรัสเซีย มันถูกจดจำในประวัติศาสตร์การบินว่าเป็นการแสดงศักยภาพของโซเวียตและรัสเซียในการแข่งขันกับชาติมหาอำนาจอื่นๆ และเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่ารัสเซียก็สามารถสร้างเครื่องบินสำหรับกองเรือบรรทุกเครื่องบินได้เช่นเดียวกับสหรัฐ ทุกครั้งที่ Su-33 ออกบินจากดาดฟ้าเรือแอดมิรัลคุสเนซอฟ ภาพที่เห็นคือสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศและทางทะเลที่ผสมผสานกัน มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่ยังเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยาน ความท้าทาย และความพยายามของชาติที่ต้องการแสดงอำนาจในเวทีโลก และแม้ว่าอนาคตของ Su-33 อาจถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ๆอย่าง MiG 29K หรือแม้กระทั่งแนวคิดเครื่องบินรุ่นที่ 5 สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ Su-33 Flanker-D ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความงดงามและทรงพลังที่สุดในสายตาของคนรักการบินทั่วโลก ความยิ่งใหญ่ของมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่อยู่ในหัวใจของผู้ที่ได้เห็นมันทะยานขึ้นจากดาด